สะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาภังปเสทิเมนะมานา
ดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ บรรยากาศยาม นะคะเขาเรียกว่าเที่ยง นะใกล้เที่ยงแล้วนะคะ อากาศก็โห ร้อนแบบตับแตกเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ถึงเดือน เมษาเลยยังไม่ถึงเดือนมีนาเลยนะคะแดดยังขนาดนี้เลยนะคะ นี่นะดอกคอสมอสก็กำลังโตขึ้น โตขึ้นสวยงามนะคะ สวยงามนะ เพราะว่าเมื่อเช้าดาด้ามา ก็เรียกว่าเปิดสปริงเกอร์ให้ดอกคอสมอสเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อ่ะนะแอนก็ไปตัดหญ้ามานะคะ ที่ลานองค์ปู่ด้านบนนะที่หญ้ามันยาวๆนะคะหญ้ามันยาวๆก็เลย เขาเรียกว่าตัดที่มันยาวๆนะไม่ได้ตัดสั้นๆนะเอาที่มันยาวๆออกนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันไม่สวยนะคะ ไม่สวยแอนก็เลยต้องเล็มออกนะเล็มออกแล้วโล่งเลยสะอาดเลยนะคะ นะดูนะดูบรรยากาศแบบ ถ้าหน้าร้อนดูอะไรก็แห้งแล้งไปหมดเลยนะดู นะ มันร้อนนะคะ เอฟ ซี อย่าว่าแต่คนร้อนนะท้องฟ้าร้อนโทรศัพท์ยังร้อนเลยนะคะนะช่วงนี้ถ่ายก็ แดดจะร้อนนิดนึงนะ เอฟ ซี นะนะพามาดูดอกกุหลาบที่สวนบ้านป้าอ้วนนะสวยมาก สวยมากนะคะ ทุกคนอ้าวไม่สวยนี่นี่ค่ะทุกคน นี่ โอ้ยมันแบบเบ่งบานขนาดนี้เลยนะนี่ นี่ค่ะ คือแบบมันสวยมากเลยมันมีทั้งสีส้มสีชมพู นะเออมันปะปนกันไปนะทุกคน นี่นะคะสวยงามมากเลยเนาะ นะเมื่อวันก่อนไอแอนก็มา เอ่อตัดหญ้าบริเวณบ้านป้าอ้วนนะคะเรียบร้อยแล้วก็ไม่เห็นหญ้าหนวดแล้วตอนนี้ตอนนี้ก็โล่งสะอาดนะบริเวณตรงนี้ก็โล่งสะอาดตาแล้วนะคะไปเดี๋ยวเดินดู นะ นี่นะคะโอ้ดอกกุหลาบสีส้มสวยจังเลย ว้าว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  นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตัดแล้วก็โล่งสะอาดตาเลยนะปกติมันจะมีหญ้าหนวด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  เต็มไปหมดเลยนะคะตอนนี้ก็เห็นไหมนี่เกลี้ยงเกลาเลยนะทุกคน นะมาดูผักหลังบ้านป้าอ้วนดิ ผักหลังบ้านป้าอ้วนนะนี่นะคะดูหน้าร้อนนะ หน้าร้อนผักดูสิดูทุกคน อันนี้ก็ใบโหระพาโอ้ยหอมมากเลย อือหอมมากหอมมาก ใบนางรักก็ได้กินแล้วนะคะ ใบสาระแหน่นี่นะคะ เอฟ ซี ถามว่าปลูกใบสาระแหน่กี่วันถึงจะได้กินอันนี้เพิ่นซื้อแบบสำเร็จมาเนาะที่มันต้นมันยาวแล้วนะคะต้นมันยาวแล้วก็มาก็ปลูกได้แบบนี้เลย นี่ค่ะปลูกได้แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ นี่เรามาดูต้นพริกนะมาดูต้นพริกนะทุกคนว้าว พริกทำไมสีสวยจังเลยนะ มันเป็นต้นพริกขี้หนูใช่ไหมเนี่ย นะเหมาะกับการ นี่อันนี้ก็พริกแบบบ้านเลยนะทุกคนกำลังแบบโอ้โหดกกันเลยทีเดียว นี่นะคะพริกดกมากเลยทุกคนแล้วดกไม่พอนะความเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงเผ็ด สะใจกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ะนี่เรามาดู ผลผลิตนะคะที่บ้านแม่อ้วนนะคะ นี่อันนี้ก็เอสเอ็นก็มา ตัดหญ้านะคะด้านหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณนะคะ เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนของปุ๊กับ ปุ๊กับเสือนะคะดูแลบ้านป้าอ้วนดูดอกไม้สวยงาม นะดอกไม้บ้านป้าอ้วนนะอู้ดู เอ่อโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนทำไมดอกนี้สวยจังเลยมีสีชมพูกับสีเหลืองมีสองสีนะเนี่ย โอ้งามงามเนาะแต่ชอบต้นนี้นะมันใหญ่ดี โอ้ดอกอะไรเนาะสีม่วงๆนั่นสวยงามมากเลยนะคะ อุ้ยป้าอ้วนเอ้ยดูสวยงามมากเลยดอกโป๊ยเซียนต้นนี้สวยมาก โอ้ยอ้าวแม่ดอกมะลิมะลิออกดอกแล้วสวยจังเลย โอ้โห นู่นว้าว ดอกมะลิออกดอกแล้วแม่จ๋าโอ้ยหอมจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหอมก่อน อือหือกลิ่นหอมมากแม่ ดอกมะลิสวยจังเลยหอมด้วย ว้าว อืมหอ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 มมาเด้อ นี่ ดอกมะลิบ้านแม่อ้วนดูดิออกดอกแล้วท่านผู้ชมดู อืม อือหือหอมมาก โอ้ยต้นน้อยๆแต่ว่า หอมจริงๆนะ เออถึงแม้จะต้นน้อย อืมอันนี้ยิ่งหอมเลย แล้วยิ่งปลูกใกล้บ้านด้วยนะ มันจะส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ อืมอืม อืมหอมมากหอมมาก หอมมากเลยท่านผู้ชม อืม นะฮะ ไป อืมเราก็เอาสักดอกหนึ่งเนาะติดหูนะ <laughs> นะไว้ดมนะทุกคนมันหอมจริง อืมนะมันกำลังออกดอกตูมเต็มไปหมดเลยดู นะ ไป ออกดอกตูม อืมเนี่ย บรรยากาศก็ ร้อนนะก็มองไปตรงไหนก็มีแต่แรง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  ร้อนนะ เอฟ ซี ที่ไหนไม่ร้อนบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อที่ไหนไม่ร้อน นะที่ไหนไม่ร้อนก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่น้อง โอ้ต้นไม้นี่ก็เริ่มติดแล้วนะติดติดใบไม้แล้วนะคะ แต่ดอกเฟื่องฟ้าก็ยังสวยงามเหมือนเดิม นี่ค่ะตอนแรกเราก็นึกว่าแต่มันจะตุ้ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ เออเขาเรียกว่าดอกใบไม้มันจะร่วงตอนนี้มันขึ้นมาใหม่แล้วนะคะเขาเรียกว่าต้นนพเก้า หรือต้นชะแมบทองนะตอนนี้ นะใบไม้ก็เริ่มติดแล้ว ก็ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่ากลัวค่ะกลัวแต่ว่าต้นมันจะตายเพราะว่าเอาต้นมาจากบ้านแม่ออฟนะคะ ที่ลุงพาพวกเราไปขุดไปขนกันมานี่นะสามต้นนะนี่ นะคะก็พอเห็นใบมันออกมาใหม่แล้วก็ เอ่อโล่งอกโล่งใจเลยทีเดียวเนาะเพราะว่า นี่ดอกไม้นะก็สวยงาม ทั้งสามต้นเลยนะคะเพราะว่าลุงแกก็เป็นห่วงนะคะต้นไม้นะกลัวกลับมาแล้ว ต้นไม้จะเฉาหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอเราก็เป็นห่วงมันเราก็โอ้โหใจเต้นตึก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 เลยทีเดียว เอฟ ซี <laughs> กลัวแบบต้นไม้ลุงไม่รอด <laughs> นะก็พยายามอัดน้ำนะ นะพยายามอัดน้ำนะนะตอนนี้ก็เห็นมันมันผลิใบใหม่แล้วก็ โล่งอกแล้วทีนี้ท่านผู้ชม นะ <laughs> นะพอเห็นมันออกใบใหม่ปุ๊บโล่งแล้ว โล่งใจเลยทีเดียวนะเออ <laughs> นะก็เป็นห่วงนะ เป็นห่วงเดี๋ยวถ้าลุงกลับมานั้นโห <laughs> เราจะโดนหรือเปล่าวะเนี่ย นะอ่ะ ทุกคน อันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกคน <laughs> เดินดูบรรยากาศ ตอนใกล้เที่ยงนะคะคือร้อนมาก very hot very hot very hot นะคะคือคืออากาศที่ร้อนมากในประเทศไทยของเรานะนะที่จังหวัดไหนไม่ร้อนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อย นะอ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจ นะที่ แวะมาเยี่ยมเยียนนะถึงแม้จะเป็นคลิปที่ไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าก็ เอ่อเมาะๆแมะๆนะก็ฝากทุกคนช่วยดูคลิปไปหน่อยนะนะคะนะอย่างน้อยก็ไม่ข้ามด่านกันขอบคุณ เอฟ ซี ทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ